สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เราจะมาพานะครับ เราจะพาท่านผู้ชมมาดูน้องพีทฝึกยิมนาสติกนะครับ ฝึกยิมนาสติกวันนี้ฝึกยิมนาสติกท่าอะไรครับน้องพีท
ค่ะตีลังกาหน้าค่ะ
อ๋อท่าตีลังกาหน้านะครับ น้องพีท ฝึกยิมนาสติกท่าตีลังกาหน้านะครับ
เหมือนแบบ
วันนี้ท่านผู้ชม
นับเริ่มหนึ่งใหม่ค่ะไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้ว
ไม่ได้ทำมาเป็นปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะมาถ่ายแบบว่าเหมือนกับคลิปสดเลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เราตั้งใจจะ
ไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์แล้วตัดไม่มีตัดต่อแล้วปล่อยออกไปสดๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ดูทุกขั้นตอนเลยครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับ ที่ไม่ได้ฝึกซ้อมมานานนะครับ ก็มีน้อง
พี่อมยิ้มหวาน
อมยิ้มหวานขอมานะครับ แล้วก็อยากดูว่าถ้าทำลังกาหน้าตีลังกาหน้าทำไงนะครับ แล้วก็เราจะมาฝึกกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ โดยให้น้องพีทนะครับ ซึ่งไม่ได้ฝึกมานานนะครับ ลองมาทำที่แทมโบลีนดูนะครับ วันนี้ น้องพีทวอร์มแล้วยังครับเนี่ย
วอร์มแล้วค่ะ
เอาวอร์มแล้วนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ถ้าวอร์มแล้วนะครับ ไปเลยครับ
ไปเลย
ไปตรงนั้นเลยนะครับว่า ถ้าลังกาหน้านะครับ ตั้งแต่แรกเลยทำยังไงที่เราไม่เคยไม่ได้ฝึกมาเลยเนี่ย
อุ้ย
มันจะเป็นยังไงครับ
อย่าไปทำบนพื้นนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีแบบพื้นฐาน
อ๋อ
เดี๋ยวหัวแตกนะคะ
ใช่ใช่อย่าลืมนะครับอย่าลืมบอกไปนะครับ ว่าอันนี้เป็นคลิปสำหรับ ไม่ใช่สำหรับเด็กนะครับ คือสำหรับคนที่
ผู้เชี่ยวชาญแล้วหรือไม่ก็มีพื้นฐานแล้วอะค่ะ
พอ ที่ทำได้พอทำเป็นแล้วนะครับ แต่ว่าคือไม่ได้ทำมานานนะครับ เป็นปีลองมารื้อฟื้นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมเรามาเริ่มนะครับทำท่าลังกาหน้านะครับ โดยน้องพีทนะครับว่า จะทำกันยังไงนะครับเริ่มเลยครับทำไงครับ ผมเริ่มแรกทำไงครับ
เริ่มแรกก็ อะไรนะคะไม่ได้ทำมานานแล้ว ก็จะเป็นแบบเหมือนกระโดดนะคะต้องกระโดดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ วอร์มทดลองดูทดลองน้ำหนักทดลองแทมโบลีนทดลองความสูง
วอร์มค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเวลากระโดดนะคะมันจะต้องไต่
อ่าฮะ
ระดับอะค่ะตอนแรกนะคะเวลากระโดดมันก็จะแบบเบาๆพอตอนที่สองก็จะสูงขึ้นตอนที่สามก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อ๋อก็คือจากเบาไปหากลางไปหาหนักอะไรอย่างนี้ครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ กระโดดแค่ประมาณ3ครั้งพอครั้งที่3นะคะให้กระดกก้นนะคะกระดกเหมือนกระดกก้นข้ามหัวค่ะแล้วมันก็จะไปเอง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ คุณหนึ่งนึกออกแล้ว
มัน
มีเด็กที่เรียนเต้นมาถามคุณหนึ่งว่าแค่กระดกก้นข้ามหัวก็เป็นลังกาหน้าใช่ไหมครับคุณหนึ่งใช่ครับใช่ครับแต่นะครับรายละเอียดนะครับในการกระดกก้นข้ามหัวนั้นนะครับต้องมีการยกหลังหรือฮุกหลังนะครับภาษายิมนาสติกฮุกหลังช่วยนะครับแล้วจะทำให้ยกก้นได้ง่ายยกได้ไวนะครับแล้วก็ให้ถูกลักษณะของการทำลังกาหน้าด้วยนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนทำม้วนหน้าแล้วค่ะเหมือนทำม้วนหน้าเลขสี่หรือไม่ก็ม้วนหน้าธรรมดาค่ะ
ใช่ครับ ก็คือง่ายๆครับ
ต้องมองลิ้นปี่
ก็คือง่ายๆครับม้วนหน้าหรือลังกาหน้า คูหลังคูนะครับลังกาหน้าคูขมุนหน้าคูก็หลังก็ต้องคูนะครับไม่ใช่ลังกาหน้าแต่หลังแอ่นนะฮะอย่างนั้นนะครับเห็นหลายคนทำนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับน้องพีทเริ่มเลยครับผมเอาเลยครับว่าเป็นยังไง
เอาตีเลยใช่ไหมคะ
ตีเลยครับลองเลยครับว่าเป็นยังไงเริ่มแรกเลย
ไม่ได้ทำนานเลย
ไม่ได้ทำงานลองดูครับลองดู
งั้นลองเลยนะคะ
เฮ้ยได้ด้วยครับผม <laughs> นี่ขนาดไม่ทำนานนะ <laughs> ขนาดไม่ทำนานนะทำได้นะครับ
แต่ก็จะมีเซนิดหน่อยนะคะ
เซนิดหน่อยแล้วความรู้สึกแรกๆเป็นไงเมื่อกี้ความรู้สึกเมื่อกี้เป็นไงครับ
ใจวูบเหมือนโดนยิงตรงกลาง
<laughs> ใจวูบเลยนะครับเพราะไม่ได้ทำงานก็รู้นี่ครับยิมนาสติกจะเกี่ยวกับความสูงนะครับจะมีความกลัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับดังนั้นนะครับต้องมีผู้เชี่ยวชาญดูแลตลอดนะครับในการฝึกซ้อมนะครับ หรือก็ใครไม่รู้ใครไม่อะไรก็สามารถถามมาได้ที่คลิปที่เพจเราที่ยิมที่คลิปเรานะครับที่ช่องเราแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ แนะนำอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับต่อไป
ครั้งหน้าอาจจะเป็นลังกาหลังนะคะ
ครั้งหน้าจะเป็นลังกาหลังครั้งนี้คลิปสุดๆลองครั้งที่2ดูสิครับว่าเป็นยังไงมันผิดตรงไหนลองหาตำแหน่งลองหาข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วลองแก้ไขดูครับว่าเป็นไง ครับผมโดด2 3ครั้งปุ๊บ ครับโดดหนึ่ง
ดีกว่าเมื่อกี้อยู่ค่ะ
ดีอยู่ รู้สึกว่าจะดีกว่าเมื่อกี้รู้สึก ทำแค่2ครั้งก็สามารถที่จะตั้งหลักได้แต่ว่า เหมือนกับว่า ดูแล้วมันจะ มาข้างหน้ามากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันพุ่งมาข้างหน้ามากเกินไป
ปกติน้องพีทเคยทำได้อยู่กับพี่นะคะทั้งตาหน้าทั้งตาหลังเลย
อ๋อใช่ครับนี่ครับการที่เขาเคยทำอยู่กับที่หมายความว่ายืนตรงกลางเลยครับยืน
กี้อยู่
นี่ครับเห็นไหมครับเขายืนตรงกลางอย่างนี้ครับเนี่ยครับขาเขายืนอย่างนี้พอเขาทำเสร็จเขาก็จะกลับมายืนที่เดิมอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้
นี่อย่างนี้ครับแต่เมื่อกี้นี่เขาอยู่อย่างนี้อยู่ไงครับอยู่ไง
อยู่ตรงนี้
อยู่งี้ครับแล้วพอทำเสร็จ
อยู่ตรงนี้
เนี่ยครับคือจะออกมาหน้ามากเกินไปนะถ้าเราทำลังกาหลังได้ทำลังกาหน้าได้ถูกวิธีนะครับเราจะสามารถควบคุมได้ครับว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะครับ ไปต่อไปครั้งที่3นะครับดูทำไงครับครั้งที่3นี่ครับเขาจะกระโดดดูเขากระโดดเขา take ทำรีนครับ ไปเลยครับผมเขา take ทำรีน1 2 3 4อ๋อเขาทำครั้งที่4ครั้งที่4นะครับเขาทำครั้งที่4นะครับ อ๋อก็เยอะไป
เกินมาอีกแล้ว
เกินก็ยังเยอะยังยาวอยู่ก็ควรจะ
ประมาณนี้เลย
ทำแค่3ครั้งพอนะครับเทค1 2ครั้งที่3แล้วก็ไปเลยลองใหม่ดีครับลองทำดูครับครั้งที่3ก็ไปเลยนะครับลองเทคดูนะครับครั้งที่3ทำ1 2แล้วก็เทคครั้งที่3ก็ไปเลยนะครับแต่ทีนี้เมื่อกี้นี้นะครับ รู้สึกว่า หลังฮุกหลังจะน้อยเกินไป
ใช่ค่ะ
ลองฮุกหลังให้เร็วกว่านี้นะครับลองดูครับผม ดูนะครับดูเขาทำนะครับ1 2 3ปุ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับก็คือถ้า3ครั้งปุ๊บจะเริ่มดีขึ้นเริ่มลอยขึ้นนะครับ
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ มาตรงนี้แล้ว
พุ่งมาหน่อยเดียวมาหน่อยเดียวนะครับทีนี้ก็คือว่า เขา ถ้าเป็นการ เขาเรียกอะไรการเทคแล้วไม่สุดนะครับไม่สุดขามันจะทำให้ส่งตัว
ให้ ไปลอยกลางอากาศอย่างนั้นหรือเปล่า
ส่งตัวให้ไม่สุดแล้วมันลอยไม่สูงดังนั้นก็ต้องส่งขาให้สุดก็คือตรงเข่านะลองยืนให้คนดูครับลองยืนให้คนดูผู้ชมย่อปุ๊บย่อแล้วย่อไม่ย่อขาลงเฉยๆย่อแล้วก็ส่งให้สุดขาสุดตึ้งไม่ต้องกระโดดขึ้นไม่ต้องกระโดดขึ้นส่งสุดขาขาสุดปึ้งยึดอย่างนี้ครับก็เรียกสุดขาเอาใหม่ครับอีกครั้งหนึ่งย่อ สุดขาอย่างนี้ครับคือเข่าจะต้องไม่งอแบบนี้นะครับคือส่งให้สุดขาอย่างนี้นะครับเนี่ยครับมันจะทำให้เราส่งตัวสูงลองใหม่ครับลองส่งให้สุดขานะครับจับความรู้สึกนะครับ
แบบกระโดดเลยใช่ไหมคะ
ครับผมกระโดดทำลังกาหน้าเลยครับ1 2 3นะครับ ไปแล้วครับ1 2 3ปึ้ง ดีขึ้นเห็นไหมครับสูงขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ พอมันได้จังหวะมันจะสามารถที่ควบคุมจังหวะควบคุมน้ำหนักได้แล้วก็ควบคุมทิศทางได้นะครับทีนี้นะครับทีนี้ รู้สึกว่า ตาจะก้มลงไปมากเกินไปก็อย่าลืมว่าตาต้องมองตรงไปข้างหน้านะครับลองใหม่ด้วยครับผมใหม่นะครับอ๋อโอเคครับผมต่อไปลองปรับไปเรื่อยๆนะครับปรับไปเรื่อยๆครับ1 2 3น่าเห็นไหมครับอยู่กับที่แล้วเห็นไหมครับแป๊บเดียวเองนะครับสามารถอยู่กับที่แล้วแต่ว่าหลังเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับสังเกตดูที่หลังนะครับถ้าใครไปกอดูหลังจะเป็นหลังตรงๆแอนๆนะครับหลังจะไม่คู้นะครับ
มันจะเป็นแบบ แต่จริงมันต้องเป็นอย่างนี้
ที่หลังจะเป็นอย่างนี้ก็คือเมื่อกี้หลังเป็นไงลองทำหลังให้ดูทำท่าหลังแอนเนี่ยหลังจะแอนอย่างเงี้ยไม่ต้องเอ็นหลังแอนเฉยๆแอนเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับแต่จริงๆถ้าจริงๆก็เป็นไงครับ ต้าเห็นไหมก้มลงไปอีก ก้ม
ลองลิ้น
นี่ต้องเป็นอย่างนี้หลังต้องเป็นโค้งโค้งอย่างนี้นะครับผมหลังเขาจะเป็นโค้งอย่างนี้ โอเคครับผมลองเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับลองเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับดูสิครับว่า ครั้งนี้ครั้งที่เราจำไม่ได้แล้วโอเค
น่าจะครั้งที่สี่ที่ห้าแล้ว
ลองดูครับผมลองดูครับ ไปแล้วครับ1 2 3เห็นไหมครับได้จังหวะพอดีจะขึ้นพอดีทำพอดีแล้วก็ลงพอดีเห็นไหมครับ นี่คือลังกาหน้าที่เราทำแล้วเราสามารถที่ถ้าถูกต้องตามเทคนิคถูกวิธีการเราจะสามารถควบคุมได้นะครับลองทำไปเลยครับลองทำไปเลยครับ เห็นไหมครับ <laughs> อันนี้รีบครับ1รีบ2ตา ก้มแล้วก็นะครับแล้วก็ ส่งขาไม่สุดจะเห็นชัดเจนนะครับแต่ถ้าใครมี
หนูจะทำแบบตีลังกาหน้ามาแล้วนั่งนั่งแล้วเด้งขึ้นอย่างนี้
อ๋อ จะทำ
ลืมแล้ว
ลืมแล้วทำไม่ได้แล้วค่อยวันหลังนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับชอบ การทำ ยิมนาสติก
บนแทมโบลีน
ลังกาหน้าหรือก็ อะไร อยาก คำแนะนำนะอยากให้คำแนะนำหรืออยากจะ ให้ทำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคนที่นะครับ ดูใน YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแต่ถ้าใครดูใน TikTok ก็อย่าลืมนะครับ กดหัวใจกดคอมเมนต์นะครับพูดคุยกับเราได้นะครับ
หัวใจคอมเมนต์ติดตาม subscriber
นะครับผมสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับผม
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอย่าลืมติดตามช่องpeaceneeddo ครูหนึ่งสอนยิมด้วยนะครับ